อาตมาทบทวนสัตบุรุษดู นะ สัตบุรุษเนี่ยฟังจากสัตบุรุษเนี่ย เราก็พบแต่ได้ฟังสัจธรรม นะที่ถูกต้อง งั้นควรจะรู้ไว้ อาตมาไม่อ้างพระไตรปิฎกการอาตมา อ้างแล้ว ที่บรรยายไว้ก่อนส่งไป2 รอบแล้วนะ ก็6ใครใครจะแนะนำต่อว่าตักเตือน ก็พอใจ ถือว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ ถ้ามีประโยชน์ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ได้ขุมทรัพย์ตรงที่ว่าเราไม่ถือโทษเราก็ทิ้งไป และให้อภัยเขา แล้วก็ว่าเขาไม่เข้าใจ ภูมิปัญญาก็ได้แค่นั้นก็จบ เป็นการฝึกจิตของเรา ถ้ามีประโยชน์เราก็แก้ไข ถ้าไม่มีประโยชน์มันผิดไปเราก็เงียบ ดูอย่างลุงตู่เห็นไหม ด่าผิดหมดนั่นแหละไม่โต้ตอบเลยทั้งสิ้นนะ โอเคข้อ7ต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ เปรียบเหมือนหม้อที่มีภาชนะอื่นรองรับ ก็จะไม่สามารถทำให้หม้อนั้น กลิ้งไปมา จึงเป็นคนไม่กลับกอกไม่เป็นคนกะล่อนโกหกตอแหลเพราะมีเครื่องรองรับไงถ้าสมาธิฏฐิสหม้อมันก็จะไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะ เป็นนักการเมืองก็จะซึ่งสัตย์สุจริตไม่โกงไม่กิน ทำเพื่อความผาสุกของประชาชน แต่อย่างว่าประชาชนกลับไม่ชอบกลับด่าซะอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะอะไรเพราะคนส่วนมากอะเธอคิดสิคนส่วนมากเหมือนยอดพีระมิดไง คนส่วนมากจะเป็นอสัตบุรุษ มันฐานมันกว้างคนมันก็เยอะ เขาเป็นอสัตบุรุษเขาก็ไม่รู้ใครคือสัตบุรุษ เขาเห็นสัตบุรุษคืออสัตบุรุษ แต่เขาก็เห็นว่าอสัตบุรุษเป็นสัตบุรุษ เราต้องให้เขาไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ ถ้าเป็นอสัตบุรุษก็ตรงข้ามมาแล้วกัน ต่อไปข้อ8คุณประโยชน์ของสัตบุรุษเนี่ย ท่านเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อคนหมู่มากเพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่บิดามารดาบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกร นักบวชคนรับใช้มิตรอมาตย์พระราชาเทวดา ประชาชน นะ เปรียบเสมือนก้อนเมฆใหญ่กลายเป็นฝนตกลงมาตามฤดูกาล เพื่อให้ข้าวให้นาข้าวทั้งปวงเจริญงอกงาม เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่หมู่มากได้รับประทานฉันนั้นเหมือนกัน ข้อ9 ถ้าเป็นสัตบุรุษที่ยิ่งกว่าสัตบุรุษก็จะชักชวนให้เกิดมีสัมมาญาณ คือญาณที่ถูกต้อง และสัมมาวิมุตติหลุดพ้นที่ถูกต้อง หลุดพ้นที่ถูกต้องคือหลุดพ้นโดยมีความรู้ ไม่ใช่หลุดพ้นที่เฉยไม่ใช่นะ ข้อ10สัตบุรุษนั้นเมื่อจะอนุเคราะห์ก็เข้าไปหา หรือจะต้อนรับหรือแสดงธรรมแก่ผู้มีศรัทธาก่อน และผู้ที่มีศรัทธา ตายไปก็ย่อมไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ ท่านไม่คิดถึงประโยชน์ของตนที่จะได้รับเลยไม่เอาประโยชน์ ท่านไม่รับอะไรจากใคร พระพุทธเจ้ารับเงินค่าเทศค่าสอนใครสักบาทไหม พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระกัจจายนะพระกัสสปะ เคยรับเงินใครสักบาทไหม ถ้าไม่มี ทำพิธีบวชให้เนี่ยเยอะแยะไม่ได้รับเงินใครสักบาทเลย แต่ทุกวันนี้มันตรงข้ามกันแล้ว ข้อ11จะไม่ยกตนข่มผู้อื่น นะ สัตบุรุษเนี่ยนะ ย่อมไม่พร่ำเพ้อถึงกามคุณเป็นเหตุ ไม่อยากกินนู่นกินนี่ไม่ใช่ ไม่มีกามไง กามสิ่งที่น่าใคร่น่ารักน่าพอใจชวนให้รักใช้ใครพาใจกำหนัดไหลหลง ยินดีในอาหาร เห็นว่ามันอร่อยไม่ใช่ ให้อะไรแต่ไม่ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ แม่ เมื่อพูดถึงเนื้อสัตว์ขอวกไปหน่อย อาตมาฟังคนที่เขาบอกว่า เขาบอกว่ากินเนื้อสัตว์ บาปไหมก็ตอบว่าไม่บาปหรอก เพราะอะไร เพราะว่า คนฆ่านะเขาไม่ได้ฆ่าเพื่อให้คนมากิน เขาฆ่าเพื่อจะได้เงิน ใช่ไหมเพื่อจะได้เงิน เขาไม่ได้ฆ่าเพื่อจะ ให้คนอื่นมากินไม่ใช่เขาฆ่าเพื่อจะได้เงิน เขาฆ่าเพื่อจะได้เงินนั่นแหละ แต่ฆ่าเราได้เงินเนี่ย ต้องฆ่าชีวิตเขาหรือเปล่าล่ะ อาตมาไม่เห็นด้วยเลยจริงๆ แต่เขาก็ดังนะ <laughs> ก็ฟังเอาหาเหตุผลแล้วกัน ถ้าคนในบ้านเนี่ยมีอยู่5 คน คนในบ้านกินไก่ เขาก็ต้องซื้อไก่มาตัวหนึ่งเพื่อจะเลี้ยงคน5 คนแต่ว่าจริงไหม แต่ถ้า5 คนเขาไม่กินซะแล้ว ไก่ตัวหนึ่งก็ไม่ต้องถูกฆ่า เพราะคนกินสัตว์เนี่ยเท่ากับเป็นคนใช้ให้เขาไปฆ่า ขนาดกฎหมายบ้านเมืองธรรมดาเนี่ย ผู้ขายผู้ใช้เนี่ยนะผู้ใช้จ้างวานเนี่ยนะ จะมีบาป มากกว่าคนที่เขาฆ่าด้วย เห็นไหม เรากินเนี่ยถ้าเราไปใช้เขาให้เขาฆ่ามาให้เราก็ นี่ข้อหนึ่ง ข้อสอง เขาบอกว่า จะกินสัตว์ได้ก็ เราไม่เห็นว่าเขาฆ่าเอาไม่เห็นอยู่แล้ว นะ แล้วก็ไม่มีความสงสัยเลยว่าเขาฆ่า ถามจริงๆเธอกินเนื้อสัตว์ในตลาดเนี่ย ถ้ารู้ว่าสัตว์เขาตายเองเธอก็ไม่กินจริงไหม เธอไม่ต้องสงสัยเลยแน่นอนก็ต้องฆ่ามาขายแน่ๆนั่นคือเธอ สงสัยไหมล่ะ ว่าเขาฆ่ามาให้เธอมาขายเนี่ย เขาฆ่านะ ไม่ใช่เหลือเสร็จเหลือสัตว์เดนเหลือมันตายเอง ทุกวันนี้เธอจะไปหาไอ้สัตว์ เหลือเดนที่ไหนที่มันกินเหลือเสือมันกินแล้วเหลือแล้วเราเอาไปกิน เธอจะไปหาที่ไหน ฟังดูแล้วไม่มีเหตุมีผลแต่คนก็เชื่อ <laughs> เนี่ย มันวิปริตไปหมด แม้แต่ส่วนอบายมุขเขาก็พูดดีนะ ส่วนอบายมุขเขาพูดชัดมันมายกย่องเขา เขาพูดชัดอบายมุขเนี่ยยกนิ้วโป้งเขากล้าพูด แต่อาตมาไม่พูดกับอบายมุขเท่าไหร่มันเบื้องต้น อบายมุขเนี่ยเป็นเบื้องต้น เป็นพระยาโสดามรรคนี่จะต้องไม่มีอบายมุข เอาไปฟัง คนพื้นฐานนั้นก็ไปฟังก่อน จบตรงนั้นแล้วก็มาฟังอาตมาต่อเพราะอาตมาต่อจากอบายมุขไปแล้วอาตมามาเข้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและเน้นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ ก็ มีเหตุอื่นอีกก็พอแค่นี้ ว่าก็ไม่ดี นะ เนี่ย สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่พร่ำเพ้อเพราะกามคุณบัณฑิตทั้งหลายจะประสบสุขหรือทุกข์ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลง นะ เพราะไม่สัตบุรุษไม่กินอาหารอร่อยหรอกไม่อยากกินอาหารอร่อยหรอก อาหารอร่อยนี่เลยเนื้อสัตว์อร่อยไหมถามจริงๆเนื้อสัตว์กับผักนี่อร่อยกว่ากัน อาตมาก็ถาม100 คนแม้กระทั่งคนที่กินเนื้อ กินมังสวิรัติเขาก็รู้ แต่ก็ต้องฝืนต้องทน แล้วข้อ13บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะตนเป็นเหตุหรือเพราะผู้อื่นเป็นเหตุ เห็นไหม บัณฑิตสัตบุรุษเนี่ยเขาไม่ทำบาปเพราะเราเป็นเหตุ ถ้าเราไปกินเขาเราก็เป็นเหตุ ไม่เอ่ยพระไตรปิฎกหน่อย เล่ม25ข้อ84และ54บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะตนเป็นเหตุหรือเพราะผู้อื่นเป็นเหตุ ทำให้เขาต้องฆ่าเพราะตัวเองต้องผู้เองกินอยู่อ่ะ สมณะสมามีพระ10 รูปเนี่ย10 รูปเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์ จะมีไก่มีหมูไหม ก็ไม่มีมันก็ไม่ต้องตายเพราะเราไง ถ้าเรากินเท่ากับเราไปใช้ ข้อ14สัตบุรุษนะมีศีลมีหิริมีโอตตัปปะ มีสุตตะมาก อาตมาจะเป็นไม่เป็นเธอตัดสินใจเอาเอง อาตมาฟังเนี่ยนะ ฟังเทปจากครูบาอาจารย์นะ เป็นร้อยเป็นพันครั้งนะ ถึงมาพูดได้ อ่านพระไตรปิฎกนี่อาตมาอ่านหลายครั้งหลายรอบมาก ก็จะทำความเข้าใจ นะ สุตตามากธรรมะที่ถูกต้องด้วย5ใคร่ครวญในธรรมและศึกษาธรรมอยู่เสมอสัตบุรุษนะ ข้อ6ขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะท่านตรัสรู้เองภิกษุประเทศยังยืนฟังเลย ฟังเพื่อจะได้รู้ว่า เขาเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิด จนเทศเสร็จพระก็บอกโอ้ขออภัยพระองค์มายืนฟัง เธอเทศดีแต่เธอเทศนานเราเมื่อยหลัง เห็นไหม โอ้ แม่ตาจริงสมณโคดม ทำไมถึงเชื่อล่ะ อาตมาเชื่อ เพราะอะไรเพราะอาตมาปฏิบัติแล้วไม่ได้ผลไงมันลดทุกข์ได้ เธอฟังสิคนที่มาศรัทธาอาตมาเนี่ยก็ลดทุกข์ได้ ถ้าใครมีโอกาสถามดูได้เลย นะไม่หลงลืมสติ คือเรามีสติที่จะกำหนด ลดเลิกละอะไรไม่ลืม ต้องทำอย่างไม่ประมาททำให้สำเร็จผลอุทิศทั้งกายและใจก็จะสำเร็จ นะ ข้อ7ไม่มีปัญญาสาม นะ นี่ข้อ15ต่อ สัตว์ทั้งหลายบริโภคข้าวลูกเดือยถั่วใบไม้เผือกมัน และ ผลไม้ที่ได้มาโดยชอบธรรมเห็นไหม ไอ้นี่ก็สนับสนุน มันบาป สัตบุรุษไม่ทานเนื้อสัตว์ทานอะไร ข้าวลูกเดือยถั่วใบไม้เผือกมันและผลไม้ น้ำผึ้งน้ำมันน้ำอ้อย มีเนื้อไก่เนื้อหมูไหม มีเป็ดไหม ไม่มีเห็นป่ะ โดยสัตบุรุษและสัตบุรุษคือพระยาโสดาบันขึ้นไป ถึงสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพูดง่ายๆ แล้วมีธรรมของสัตบุรุษอีก7ข้อ ข้อ16มีธรรมของสัตบุรุษธรรมของสัตบุรุษอะไรเธอก็ ทำเป็นนี้เป็นสัตบุรุษหน่อยไปแล้วอ่ะ ก็ฟังธรรมเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรเธอก็ทำตาม แค่นี้เธอก็เป็นสัตบุรุษแล้ว หนึ่ง ธรรมัญญุตารู้หลักธรรมรู้เหตุรู้ผล นะ เหตุทั้งหลายเกิดจากผลทั้งหลายเกิดแต่เหตุนี่คือหลักเกณฑ์ เช่นพระมหากษัตริย์ก็ต้องรู้หลักปกครอง นะ รู้เป้าหมายหลักปกครองเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็น รัฐบาลก็ต้องรู้จัก จะทำไงบริหารไงให้ประชาชนอยู่ดีกินดี นะ เพื่อให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขไม่ติดอบายมุขเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นเหตุให้ก่ออาชญากรรม บางรัฐบาลก็สนับสนุน Entertainment Complex และมีนี่แต่ตกลงเขาตอนนี้เขาจะไม่เข้าสภาแล้ว คราวที่แล้วจะเข้าสภา ส่วนที่มาโค ก็เลยไม่เข้า คราวนี้จะเอาเข้าอีกเพราะมันนานแล้ว ฮุนเซนเขาประกาศว่า คือฮุนเซนเขามี Entertainment Complex อยู่ไง เขามีบ่อนดู ทีนี้เราไปเกิดบ่อน เปิดบ่อนก็แข่งกับเขาสิเขาก็จะเสียพอโดน เขาก็บอกว่า เขาก็วางเงื่อนไขว่าอย่าไปทำร้ายอย่าหักหลังเขา เขาประเทศเขาเปิดเขาจะดูดเงินจากไทยไป นักเล่นพนันเขาไปเล่นเขาก็รวย เราจะไปเปิดแข่งกับเขา หักหลังเนี่ย เขาจะเปิดเผยอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เลยได้ข่าวว่า ไม่เอาแล้ว เพราะเป็นถ้าเปิด Entertainment Complex มีการพนันเป็นการหักหลังฮุนเซนว่างั้นเถอะ นะก็ไม่เอาแล้วจะเอาอภัยโทษ112แทน เอายิ่งไปใหญ่เลยทีนี้ เพราะอะไรเพราะพ่อเขาผิด112 เพราะพวกเพื่อนเขา3 นิ้วเขาต้องการเลือก112ก็เลยเสนอนี้เพราะว่าจะได้รับสนับสนุนจากพวก3 นิ้ว ก็ว่ากันไป เอาข้อ2อัตถัญญุตา ธรรมัญญุตารู้หลักธรรม อัตถัญญุตารู้จุดมุ่งหมาย นะวัตถุประสงค์เป้าหมาย รู้ประโยชน์ เพื่อประโยชน์อะไรทำต่างๆนะ ทำต่างๆเนี่ยปฏิบัติธรรม เพื่อจะรู้ทุกข์และออกจากทุกข์ อะไรเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ความไปติดไปยึดไปผูกพันอันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์นี่แหละ สมุทัย อริยสัจสี่นั่นเองเป้าหมาย ให้เนี่ยเพื่อละหน่ายคลายดับทุกข์ หลุดพ้น นิพพานเนี่ยเป้าหมาย 3อัตตัญญุตารู้จักตัวเอง เราต้องรู้ตัวเองว่าเราอยู่ในฐานะอะไรแข็งแรงไหม แหมเราจะเลิกกินเนื้อสัตว์ อยู่ๆเราเลิกเลยไม่ได้หรอก เธอต้องค่อยๆเป็นมันไม่ง่าย เธอเลิกกิน อย่างนี้ก่อน อาทิตย์หนึ่ง วันเกิดของเราเราจะไม่เบียดเบียนสัตว์ จะไม่เป็นต้นเหตุให้สัตว์ต้องตาย ใช่ไหม เขาก็จะเถียงเขาจะกินน่ะ คนพาลน่ะเขาเถียงสารพัดเพื่อเขาจะกินเนื้อสัตว์เนื้อของอร่อยเขาอ่ะ เขาก็บอกว่าสัตว์น่ะเกิดมาเพื่อเป็นอาหารให้เรากิน แม่พูดโก้ พูดง่ายๆคุณจะกินใช่ไหมล่ะ คุณอยากกินคุณก็บอกว่าอยากกินไม่ต้องอ้างเหตุ มันอร่อยกว่ามังสวิรัติ นะ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่า มันลาดธรรมะพุทธเจ้าลาดลุ่มลึกไปตามดับเหมือนชายฝั่งทะเล ไปดูอบายมุขก่อนเธออย่าไปติดมัน แต่เธอติดเนื้อสัตว์เธอก็ติดอบายมุขเนื้อสัตว์ อบายมุขคือสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันและทำให้เราทุกข์เนี่ยเป็นอบายมุขทั้งสิ้น แต่มันละเอียดกว่าไง ก็สี่ มัตตัญญุตารู้ประมาณ นะ ประมาณความเหมาะสมของเรา นะปัจจัยสี่บริโภคนอกบริโภคในเป็นยังไง หลักๆไม่ไปติดยึดนั่นแหละ ก็ห้ารู้การเวลาเหมาะควร จะมาถามอาตมา ตีหนึ่งตีสองลุกมาถาม อาตมาพักคนเดียวอยู่ชั้น3มีผู้หญิงคนจะมาถามกฎหมายเห็นท่านมาจบกฎหมายจะขึ้นไปถาม มาอยู่ชั้น3อยู่คนเดียวอ่ะ มันข้างบนนะข้างบนมันร้อนนะอาตมาอยู่คนเดียวอ่ะ อาตมาส่วนใหญ่อาตมาก็ไม่ค่อย นั่นหรอกก็ปล่อยโป๊ไป ขึ้นไป เขาก็บอกเอ้าเธอขึ้นมาได้ยังไงเธอผู้หญิง แล้วอาตมาอยู่คนเดียว ลองไปข้างล่างเดี๋ยวอาตมาลงไปพบเอง เนี่ยต้องรู้จักการเขาพักผ่อนอย่างเงี้ย จะไปถามปัญหาไง ให้ท่านลงมาก่อน จะไหว้ท่านก็ดูท่านทำธุระอะไรหรือเปล่าค่อยกราบค่อยไหว้เพราะไหว้ท่านก็ต้องหยุด นะ6ปริสัญญุตารู้หมู่กลุ่มบริษัทชุมชน คือรู้เขาอะ หรือชุมชนนี้รู้ความประสงค์ของคนเหล่านี้ หมู่กลุ่มนี้เขาเป็นยังไง เขาเป็นโจร เขาติดเหล้าแล้วเธอไปเทศ ติดเหล้ามันเป็นเปรตแต่เธอก็กลับวัดไม่ได้ ไม่ต้องรู้ค่อยๆอย่าไปแตะต้องเขา นะ ยกตัวอย่างสิ่งเสพติดก็พอ ก็7รู้บุคคล บุคโลปรัญญุตา คือความแตกต่างของคนแต่ละคนมันมี ผู้หญิงก็ไปอย่างผู้ชายก็อย่างหนึ่ง ไอ้นี่ <coughs> ก็ยังไม่จบอีกนะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันอนุโมทนาสาธุ